ภูมิปัญญาของชาวบ้านตอนนี้มันจะหายแล้วถ้าหายปั๊บเราจะกินเกลือสมุทรไม่ได้ยังไงกินเกลือยังไงกันเราจะกินเกลือแบบไหน โรงเรียนคนทำนาเกลือนะครับผมต้องการให้คนแม่กลองต้องรู้จักสมุทรสงครามเนี่ยเราได้มาตรฐานของ GI ด้วยได้เป็นเกลือเมืองสามน้ำน้ำเค็มน้ำจืดน้ำกร่อยเกลือที่นี่จะสะอาดแล้วได้มาตรฐานเกลือเนี่ยไอ้เกลือสมุทรของเราเนี่ยมันมาจากน้ำทะเล เกลือนี่มันนะเกลือสมุทรนะคนรู้จักแต่เกลือที่อยู่จากข้างใต้ดินแล้วเอามาต้มอย่างนั้นแต่ให้รู้ว่าคุณประโยชน์ของเกลือสมุทรของบ้านเราเนี่ยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราใช้เกลือหมดทุกอย่างประโยชน์มันเยอะมากอีกมหาศาลเลยครับ คนที่มาที่โรงเรียนคนทำนาเกลือหนึ่งครับเราความรู้เรื่องเกลือก่อนผลประโยชน์จากเกลือเนี่ยเราอยู่ในแนวเศรษฐกิจพอเพียงหมดครบถ้วนเลยเราสามารถมองปั๊บขายได้หมดทุกอย่างมาดูนาเกลือปั๊บคุณไม่ใช่ว่าผมไม่ได้สอนให้คนทุกคนมาทำนาเกลือ ให้ดูวิธีคิดว่าเราอยู่ดินเค็มเราสามารถจัดการได้ยังไงให้เขาสร้างธุรกิจต่างๆธุรกิจต่างๆไอ้เกลือสีเกลือหอมทำแป้งเกลือจืดตัวนี้เขาไปขยายเรื่อง marketing เรื่องการตลาดเขาก็ไปทำต่อยอด แต่อันนี้คือเป็นต้นต่อต้นกำเนิดแล้วคุณก็ไปต่อยอดเรื่อง marketing เรื่องอะไรนั่นคุณก็ต่อยอดไปต้องการให้เด็กรู้ว่าเกลือนี่นะประโยชน์ของเกลือเป็นแบบนี้นะลูกเด็กเขาจะเล่นกิจกรรมกับเราได้หมดทุกอย่างจากพื้นที่จากนาเกลือหมดทุกอย่างเลยให้รู้จักให้ดีให้ชัดเลย ไอ้ภูมิปัญญาของชาวบ้านตอนนี้มันจะหายทั้งจังหวัดผมเหลือ160เจ้านะครับจังหวัดที่เหลือมีนาเกลือเนี่ยอยู่ไม่กี่เจ้าแล้วถ้าหายปั๊บเราจะกินเกลือสมุทรไม่ได้ยังไงกินเกลือยังไงกันเราจะกินเกลือแบบไหน ถ้าโรงเรียนหรือว่าพี่น้อง ถ้าใครจะมาที่โรงเรียนคนทำนาเกลือนะครับหรือแบบติดต่อได้ฮะที่เบอร์โทรศัพท์ผมโดยตรงก็ได้ 081-856-2673 ติดกับถนนพระราม2ถนนพระราม2เนี่ยเลยอยู่กม.ที่60เข้ามาเลยจากบิ๊กซีมาประมาณสัก900 เมตรก็จะเข้ามาถึงเปิดทุกวันครับขอให้โทรศัพท์มาหาเราก่อนนะครับ